ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ดินเสียนะครับผมพฤติกรรมการใส่ปุ๋ยของเราต่างหากนะครับผมที่ทำให้ดินเสียก็คือเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวโดยที่เราไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับผมสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ดินเสียนะครับ สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมพี่โตจะมาพูดถึงข้อดีของการทำปุ๋ยอินทรีย์เคมีใช้เองนะครับผมซึ่งการทำปุ๋ยอินทรีย์เคมีใช้เองในไร่มันสำปะหลังนะครับผมมันก็จะมีข้อดีค่อนข้างมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของปุ๋ยคอกก่อนนะครับผมว่าปุ๋ยคอกเนี่ยเขามีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมก็คือข้อดีข้อที่1นะครับผมช่วยทำให้ดินร่วนซุยนะครับผมแล้วก็ดูดซับน้ำแล้วก็ธาตุอาหารได้ดีนะครับผมแล้วก็ มีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเนี่ยครบเลยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเขามีปริมาณธาตุอาหารเนี่ยที่น้อยนะครับผมข้อดีของปุ๋ยเคมีนะครับผมก็คือว่าเราสามารถกำหนดธาตุอาหารได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของพืชในช่วงอายุนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมอย่างมันสำปะหลังอายุ 1-3 เดือนก็จะเน้นธาตุไนโตรเจนเนี่ยสูงนิดนึงนะครับผมส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยแล้วก็อยู่ที่กลางๆนะครับผมส่วนโพแทสเซียมเนี่ยก็ไม่ต้องมากนะครับผม ถ้าเป็นสูตรที่พี่โตแนะนำเนี่ยถ้าเป็นช่วงมันอายุ 30-60 วันเนี่ยพี่โตแนะนำว่าเป็นสูตร 1688 นะครับผม 1688 เนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าแร่ธาตุอาหารในดินของใครน้อยนะครับผมก็คือมันสำปะหลังของใครที่ว่าปลูกช่วง 1-2 เดือนเนี่ยไม่ค่อยงามนะครับผมเราก็สามารถเพิ่มยูเรียเข้าไปได้นะครับผมก็อาจจะเอาเป็นยูเรียผสมกับ 1688 นะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไปใส่นะครับผมวิธีนี้นะครับผมก็จะทำให้มันสำปะหลังของเราครับผมงามแล้วก็เขียวไวนะครับผมหรือถ้าใครจะใช้เป็นสูตรที่ทางโรงงานเขาผสมมาให้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเป็น 2174 นะครับผมสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับผม 2174 ก็ได้ก็คือให้ตัวหน้าเนี่ยมันเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวกลางเนี่ยก็อยู่ที่พอประมาณนะครับผมส่วน ตัวหลังเนี่ยก็ พอประมาณนะครับผมไม่ต้องเยอะเพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่ได้ขยายหัวสร้างแป้งนะครับผมเขายังไม่ได้ต้องการธาตุโพแทสเซียมมากนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นมันสำปะหลังช่วงอายุ 3-4 เดือนนะครับผม 3-4 เดือนเนี่ยมันสำปะหลังเขาจะเริ่มทิ้งใบล่างแล้วนะครับผมพอเขาเริ่มทิ้งใบล่างแล้วเนี่ย สูตรปุ๋ยที่เราต้องใช้เนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ตามช่วงอายุของมันสำปะหลังนะครับผมก็คือว่าถ้าเป็นมันสำปะหลังอายุ 3-4 เดือนเนี่ยเราควรที่จะลดไนโตรเจนลงมานะครับผมส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่าฟอสฟอรัสเนี่ยมันก็มีอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเราก็ใส่ฟอสฟอรัสไปบ้างแล้วนะครับผมเราก็อาจจะใส่เป็นโพแทสเซียมเนี่ยเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นมันสำปะหลังอายุ 3-4 เดือนเนี่ยถ้าเป็นสูตรปุ๋ยที่พี่โตจะแนะนำนะครับผมหรือว่าเป็นสูตรปุ๋ยที่พี่โตใช้เองเนี่ย พี่โตจะใช้เป็นถ้าเราจะผสมเองเนี่ยเราก็จะเอาเป็น 1688 ผสมกับ 0060 นะครับผมสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับผมก็คือพอเราคิดแบบนี้นะครับผมมันก็จะเท่ากับว่าเราก็จะได้ไนโตรเจน 16% นะครับผมฟอสฟอรัส 8% นะครับก็ได้ธาตุโพแทสเซียมเนี่ย 68% นะครับผมสูตรนี้ก็คือจะเป็นสูตรสร้างแป้งขยายหัวนะครับผมแต่ถ้าใครต้องการสูตรที่ทางโรงงานเขาผสมมาให้เสร็จเลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นสูตร 14 7 35 นะครับผมสูตรนี้ก็ใช้ได้คือสูตรอะไรก็ใช้ได้นะครับผมเราคำนวณว่าให้มีธาตุไนโตรเจนเนี่ย น้อยลงมานิดนึงนะครับผมส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยก็มีแค่พอประมาณนะครับผมส่วนธาตุโพแทสเซียมเนี่ยเราก็ให้มีมากหน่อยนะครับผมถ้าเป็นมันอายุ 3-4 เดือนเนี่ยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะใช้สูตรนี้ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับผมก็ข้อดีของปุ๋ยเคมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถหาซื้อง่ายนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับผมว่าข้อเสียของปุ๋ยเคมีเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับผม ข้อเสียของปุ๋ยเคมีนะครับผมก็คือว่าที่เรารู้ๆกันเนี่ยคือถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีไปนานๆเนี่ยครับผมจะทำให้ดินเนี่ย เสื่อมสภาพนะครับผมแล้วก็จะมีความแข็งกระด้างนะครับผมแล้วก็แน่นทึบแล้วก็ปริมาณจุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันน้อยลงนะครับผม แล้วยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ย เคมีช่วงที่ไม่ตรงกับอายุของพืชนะครับผมก็คือถ้าเราใส่ไม่ตรงกับช่วงที่พืชต้องการเนี่ยปุ๋ยเคมีอันนั้นอ่ะมันก็จะเหลือแล้วก็ตกค้างอยู่ในดินนะครับผมแล้วก็จะเกิดผลเสียกับดินนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเยอะๆแล้วมีธาตุอาหารตกค้างเยอะๆนะครับผมมันก็จะสะสมนะครับสะสมไปเรื่อยๆทำให้ดินเนี่ยมันเสียนะครับผมแต่ว่า ก่อนอื่นเนี่ยพี่โตต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับผมว่าสาเหตุที่ทำให้ดินเสียจริงๆอ่ะมันจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยเคมีโดยตรงนะครับผมปุ๋ยเคมีเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีความผิดเลยสิ่งที่ผิดจริงๆก็คือตัวเราเนี่ยครับผมตัวเกษตรกรอย่างเรานี่แหละนะครับผมใช้ผิดวิธีเองนะครับผมว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาคือธาตุอาหารของพืชนะครับผมเมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยพืชเนี่ยเขาก็จะดูดซับธาตุอาหารเอาไปใช้นะครับผมเมื่อใช้ไปมันก็หมดไปนะครับผมอาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวพอไม่นานเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายหายไปนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เกษตรกรอย่างเราทำผิดก็คือว่าเราอะ ใส่เข้าไปในปริมาณที่เยอะเยอะจนเกินไปจนพืชเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซับธาตุอาหารนั้นได้จนหมดนะครับผมพอมันดูดซับธาตุอาหารไม่หมดอ่ะมันก็สะสม สะสมแล้วก็ ทำให้ดินเนี่ยมันเสียนะครับผมก็คือว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรา ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเลยนะครับผมคือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับผมเพราะพอเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย อินทรีย์วัตถุในดินอ่ะมันก็จะน้อยลงพออินทรีย์วัตถุในดินมันน้อยลงนะครับผม จุลินทรีย์ในดินมันก็น้อยตามนะครับผม มันก็เลยเกิดทำให้ดินเนี่ยมันแข็งแน่นทึบแล้วก็เสื่อมสภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วนะมันไม่ได้เกิดจากปุ๋ยเคมีนะครับผมปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ดินเสียนะครับผมสิ่งที่ทำให้ดินเสียจริงๆก็คือพฤติกรรมการใส่ปุ๋ยของเราต่างหากนะครับผมที่ทำให้ดินเสียก็คือเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวโดยที่เราไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับผมสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ดินเสียนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีด้วย ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับผม มันก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยไม่เสียนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดถึงประโยชน์แล้วก็ข้อดีของการนำเอาปุ๋ยอินทรีย์กับเคมีมา ผสมรวมกันแล้วก็ใช้ในไร่มันสำปะหลังของเรานะครับผมก่อนอื่นนะครับผมพี่โตต้องอธิบายก่อนว่าปุ๋ยอินทรีย์คืออะไรนะครับผม ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยคือปุ๋ยที่เราได้มาจากสิ่งมีชีวิตนะครับผมซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็แยกออกมาเป็น2ประเภทนะครับผมก็คือปุ๋ยคอกกับปุ๋ยหมักนะครับผมปุ๋ยคอกเนี่ยก็จะได้มาจากขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูขี้แพะนะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผม ก็คือได้มาจากสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ ส่วนปุ๋ยหมักเนี่ยก็คือการนำเอาพวก ซากพืชนะครับผมแล้วก็พวกมูลสัตว์ต่างๆนะครับผมรวมไปถึงน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเอามาคลุกเคล้ารวมกันแล้วก็เอามาหมักเวลาที่เหมาะสมนะครับผมเขาก็จะได้เป็นปุ๋ยหมักนะครับผมแล้วข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีเนี่ยเวลาที่เราเอามารวมกันแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อดีอะไรบ้างนะครับผมข้อดีที่เราได้นะครับผมข้อดีข้อที่1ก็คือว่า เขาจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับผมให้ดีขึ้นนะครับผมทำให้ดินเนี่ยมีความโปร่งร่วนซุยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการอุ้มน้ำและธาตุอาหารได้ดีนะครับผมส่วนข้อที่2นะครับผมก็คือช่วยส่งเสริมให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงดิน สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมข้อ3นะครับผมก็คือเมื่อนำปุ๋ยอินทรีย์ไปใช้ร่วมกับเคมีจะส่งเสริมให้ปุ๋ยเคมีมีประโยชน์แก่พืชมากขึ้นนะครับผมพี่โตขออธิบายตรงนี้นะครับผมว่าการที่เรานำเอาปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมาผสมรวมกันแล้วทำให้พืชได้ประโยชน์มากขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมโดยคุณสมบัติของปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยเขาจะ เมื่อมีความชื้นเหมาะสมนะครับผมเขาก็จะทำการปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับผมพืชเนี่ยเขาก็ซึมธาตุอาหารนั้นเอาไปใช้นะครับผมแต่ว่าการปลดปล่อยธาตุอาหารของปุ๋ยเคมีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็เร็วเกินไปนะครับผมจนพืชเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซึมธาตุอาหารเอาไปใช้ได้ทันนะครับผมเพราะว่าเขาปล่อยเร็วเกินไปการที่เราใส่ปุ๋ยคอก การที่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปด้วยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการช่วยตรึง ให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาค่อยๆที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับผมพอเขาปลดปล่อยธาตุอาหารได้ช้าเนี่ย พืชเนี่ยก็จะมีเวลาในการดูดซึมธาตุอาหารเอาไปใช้นะครับผม ทำให้ปุ๋ยเคมีที่เราใส่ไปนะครับผมได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับผมไม่หายไปกับอากาศจนมากจนเกินไปนะครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าประสิทธิภาพในการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยก็จะได้เต็มที่มากขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่มีปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมแล้ว ไม่มีตัวช่วยตรึงธาตุอาหารของปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะหายไปกับอากาศนะครับผมพืชเนี่ยก็ถ้าดูดซึมเอาไปใช้ได้ไม่ทันเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของการเอาปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมารวมกันนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าพี่โตมีโอกาสเนี่ยพี่โตจะมา อธิบายแยกให้ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เขามีข้อดียังไงนะครับผมแล้วก็มีข้อเสียอย่างไรนะครับผมก็คือจะทำคลิปแยกกันไปเลย แล้วก็ปุ๋ยเคมีเนี่ยมีข้อดีอย่างไรข้อเสียอย่างไรนะครับผมแล้ว ความคิดที่เราบอกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยทำให้ดินเสียเนี่ย ที่เขาถูกตกเป็นจำเลยสังคมเนี่ยจริงๆแล้วมันจริงไหมนะครับผมซึ่งในความคิดของพี่โตเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่โตถ้าพี่โตมีโอกาสเนี่ยพี่โตจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ